ความรักทำไมถึงเป็นทุกข์ ความรักเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าบอกว่าความรักเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลกรู้ไหมว่าทำไมความรักถึงเป็นทุกข์ เพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นในเขาว่าเป็นของเรา ถ้ามันเป็นของเราคนอื่นเอาไปได้ไหม ไม่ได้นะเราไม่ให้แต่คำถามคือคนอื่นเอาไปได้ไหม ได้ไงแล้วมันจะไปหาคนอื่นได้ไหมก็ได้อีกมันปันตามความคันของมันถูกต้องไหม มันคันมากมันก็ไปมากใช่ไหมมันคันน้อยมันก็ไม่ไปมันก็อยู่กับเราต่อไปถูกต้องไหม ดังนั้นมันเป็นไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาของคน เราสามารถควบคุมมันไม่ได้ดังนั้นเมื่อเรารักเขารักมากจนเราคิดว่าเขาเนี่ยเป็นของเรา เวลามีใครมาทำอันตรายแก่เขาเราพอใจไหมย่อมไม่พอใจเราย่อมเกิดทุกข์เวลาเขาเสียใจร้องไห้น้ำตาไหลเราย่อมทุกข์ไปด้วยกับเขาไหมย่อมทุกข์ไปด้วยกับเขา ดังนั้นการที่ความรักเป็นทุกข์อย่างยิ่งในโลกเพราะอะไรเพราะเราไปยึดมั่นถือมั่นว่าเขาเป็นของเราแต่เราไม่มองเห็นโทษว่าเขาเนี่ยเดินสู่ความเสื่อมได้ด้วยนะเขาเนี่ยสามารถเลิกกับเราไปได้ด้วยนะเขาสามารถนอกใจในวันไหนของเราก็ได้นะ มันเป็นไปได้หมดหรือเขาจะตายจากเราไปในวันใดคืนหนึ่งก็ได้เหมือนกันทั้งหมดดังนั้นเราไปยึดมั่นถือมั่นในอะไรในสิ่งที่เดินสู่ความเสื่อมได้ตลอดเวลา อย่างพวกเราเป็นนักเรียนเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าตัวเราเองยังมีความแข็งแรงดีอยู่ไม่น่าจะเดินสู่ความตายในเร็วนี้ แต่วันพรุ่งนี้เราอาจจะตายก็ได้ไม่มีใครรู้เพราะอะไรมันเดินสู่ความเสื่อมทุกอย่างเดินสู่ความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงเสื่อมสลายแตกทำลายอยู่ตลอดเวลา วันนี้พวกเรานั่งกันอยู่เราอย่าลืมว่าแม้เราจะแข็งแรงแค่นี้ มันมีความเจ็บป่วยได้ไข้อะซ่อนอยู่ในความหนุ่มสาวของพวกเราอยู่ตลอดนี้ มันมีความ ป่วยไข้เนี่ยซ่อนอยู่ในความแข็งแรงของพวกเราความสวยงามที่เรากำลังมีอยู่ความเหี่ยวความ ผิวผิวเขาเรียกว่าผิวผิวพรรณมันกำลังตึงอยู่เนี่ยความเหี่ยวนี้ต้องยกให้ครูอาจารย์เรานะ เออเพราะพวกเรายังมีความเต่งตึงอยู่เนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยยังมีความเต่งตึงอยู่แต่มันมีความเหี่ยวย่นเนี่ยซ่อนอยู่ในความหนุ่มสาวนี้นะเพราะความแก่เนี่ยมันกำลังรอส่งผลอยู่อย่างที่มันกำลังส่งผลกับครูอาจารย์ของเรานี่เรียกว่าการส่งผลเราอยากเห็นความแก่หันไปดูครูอาจารย์ก็เรียกว่าความแก่ พวกเราทุกคนมีความแก่เป็นธรรมดา และคำถามคือวันหนึ่งเราจะเดินสู่จุดนี้ไหม เราก็เดินสู่จุดนี้เหมือนกันเราอย่าคิดว่าไม่เดินสู่จุดนี้นั่นแหละเรียกว่าความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา เราสามารถหนีพ้นจากความเสื่อมนี้ได้ไหม ไม่ได้เราเดินหนีพ้นจากความตายได้ไหมไม่ได้วันนี้เราผมดำดีใช่ป่ะวันหน้าจะผมขาวได้ไหม ได้วันนี้เราผิวเต่งตึงดีวันหน้าจะเหี่ยวย่นไหม ได้ทั้งนั้นวันนี้เราเรียนอยู่ที่นี่วันหน้าเราจะจบออกไปแล้วไปเรียนต่อที่อื่นมีไหม มีทุกอย่างอนิจจังไม่เที่ยงเดินสู่ความเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดานั่นแหละเรียกว่ากองทุกข์มันทุกข์เพราะมันเสื่อมได้ ถ้ามันเสื่อมไม่ได้มันจะไม่มีอะไรในโลกนี้เลยทุกข์เงินในกระเป๋าเราเสื่อมได้ไหมเสื่อมได้มาดักเมื่อเช้าได้มาร้อยหนึ่งตกเย็นไม่เหลือสักบาทหนึ่งเลยเสื่อมยังเสื่อมแล้วทุกอย่างทุกแล้วถ้าวันรุ่งขึ้นเขาไม่ให้ทุกกว่าเดิมไหมทุกกว่าเดิมเพราะอะไรเพราะเราไปคาดหวังว่าเขาต้องให้เราถูกต้องไหมแต่ถ้าเขาไม่ให้ทุกไหมทุกเลยนั่นแหละเรียกว่าความเสื่อมไปเป็นธรรมดาของโลกนี้มันจึงนำมาซึ่งความทุกข์ร้อนเดือดเนื้อร้อนใจร้องไห้น้ำตาไหลจะเป็นจะตายกับสิ่งที่เราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งว่าเป็นของเราแล้วเราพยายามประคับประคองมันเอามันไว้เนี่ยไม่ให้มันเสื่อมจากเราไปเลยนั่นแหละจึงเรียกว่ากองทุกข์เรารักสิ่งใดย่อมทุกข์เพราะสิ่งนั้นยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดเราจะทุกข์เพราะสิ่งนั้นเราเข้าไปมีความอยากในสิ่งใดเราต้องมีเพราะความทุกข์ในสิ่งนั้น นี่เรียกว่ากองทุกข์นี่เรียกว่าความทุกข์ดังนั้นรักสิ่งใดย่อมทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้นจำไว้